หนูรับไป หนูรับของกิน ไปทุกที เป็นทุกที กินเจียว
ทำไข่เจียวหลายอันเลยดีกว่าแบบนี้ เป็นทำเป็นแบนๆแบบไม่เข้ากัน
พี่ฮาเล่ทำอะไรทำไข่เจียว
ไข่เจียว ทำไข่นกกระทาแบบทอด
กวินทำไข่เจียวช่วยพี่ฮาเล่หน่อย
ไม่ อินจำปึ้ง
วินทำผึ้งเหรอลูกมาต่อใกล้ๆพี่ฮาเล่ดิให้ผึ้งกินไข่เจียวด้วย
พึ่งก็บิน พึ่งบิน พึ่งบิน
แค่ตอนนี้แหละ
โอ้โหต้องเปิดไฟแรงไหมเนี่ย
จะต้องเอา ฟืนใส่ก่อน
ใส่ฟืนด้วยกวินมีฟืนไหม เอาฟืนมาส่งพี่ฮาเล่ด้วย เอาใส่รถมา
ได้เอาฟืนมาให้พี่หน่อย
เอาฟืนพี่ฮาเล่สั่งฟืนเร็วเอาฟืนมาส่งหน่อย มีฟืนไหม
นี่
มีโอเค ลากเอาใส่รถมาดิ ใส่รถมาบืน พี่ฮาเล่โทรสั่งฟืนก่อนเร็วๆฮัลโหลก่อน ฮัลโหลก่อนกดสั่งฟืนแล้วกดโทรศัพท์
ฮัลโหลขอฟืนหน่อยสิ
กวินมีฟืนไหม ฟืนเร็วๆพี่ฮาเล่จะทำกับข้าวแล้วนะ
พี่ยังไม่จับหนูป๊าป๊าแมงมุม
ไหน
ยังไง
ใช่ไหมฮาเล่
แมงมุมเล็ก
เอาออกแมงมุมจริง
ช่วยด้วย ฮะ
แมงมุมจริง
ตัวใหญ่ไหม ไหน
ไม่รู้ไปไหนแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะ เนี่ย
ตายหรือยังฮะ
ยังนั่นน่ะมันดุกดิกอยู่น่ะ
แมงมุม เย้ย
นั่นน่ะ
แมงมุมแมงมุม อันตรายมาก นี่ไงของแท้
จุงเจ
สไป
พี่แมน
สไปเดอร์แมน
ไปไหนแล้ว
พี่แมน
นั่นไงมันอยู่นั่นน่ะ
พี่แมนไม่ต้องกลัว
สไปเดอร์
พี่แมนไม่ต้องกลัวพี่อะไร
เออสไปเดอร์แมนไม่ต้องกลัว
มันไม่ดุร้าย
เออ
ดุร้ายมันกัดนะ
มัน สไปเดอร์แมนมันดุร้ายไหมกวิน พี่ฮาเล่บอกมันดุนะ
เนี่ยดูเลย มีแมงมุมยักษ์กว่านี้ด้วยนะ
อ๋อแมงมุมยักษ์เหรออยู่ที่ไหนอ่ะ
หนูเคยเจอมันไม่ได้หางแบบแบนๆแบบนี้หรือว่าเล็กๆแบบนี้ มันจะเป็นแบบเนี้ยแบบ
ตัวใหญ่เหรอ
มันเหมือนของปลอมแต่จริงๆมันคือของจริง
เหรอ พี่กวินเคยเจอแมงมุมยักษ์ไหมอ่ะ อยู่ที่ไหนแมงมุมยักษ์
แล้วบ้านหนูก็เคยเจองูเขียวด้วย
เฮ้ยงูเขียว
งูเขียวเจอหน้าบ้าน
กวินเจออะไรเจอตุ๊กแกไหมบ้านกวิน
บ้านนี้มีตุ๊กแก
บ้านพี่ฮาเล่มีงูเขียวนะ
เต่าแม่งเลย
เปียเล่บ้านมีตุ๊กแก
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
พี่บ้านพี่ฮาเล่มีตุ๊กแกไหมพี่ฮาเล่
เล่นกับ หนูเคยจับงูด้วยนะ
เอ้ย กวินพี่ฮาเล่จับงู
เคยจับงูด้วย
มันอันตรายไหมงู
ไม่อันนั้นหนูจับหนูไปจับที่โรบินสัน
ยายฝนเนี่ยป๊าป๋ายายฝนเนี่ย
หนูจับที่โรบินสัน
เปิดไม่เป็น จับที่โรบินสัน
ใช่
มีงูตรงไหนอ่ะ
ไม่นานแล้วตั้งแต่หนูอนุบาลหนึ่งแล้วตอนนั้น
เหรอ
หนูไปจับงู
จับงู <coughs> งูอะไรเขาเลี้ยงหรือว่าอะไรลูก
งูนั้นมันเป็นงู หนูจำไม่ได้ว่ามันเป็นงูสีอะไร
ตอนฮาเล่
แล้วก็ไม่รู้พันธุ์ด้วย
โรงเรียนพาไปเหรอ
ไม่หนูไปกับป๊าป๊า
อ๋อไปกับป๊าป๊า
เอ้ยไม่ใช่สิหนูไม่ได้ไปกับป๊าป๊าไปกับใครนะ ตอนนั้นไปกับใครนะ
ไปกับใคร
จำไม่ได้เพราะว่าหนูตั้งแต่หนูอนุบาลหนึ่งแล้ว
ตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง
แต่หนูจำได้แค่ว่าหนูเคยไปจับงูที่โรบินสัน ตอนนั้นหนูเคยไปดูน้องหมาด้วยนะกับพี่หนูชื่อ
ต้องกระโดด กระโดด
ไม่ใช่พี่ไอโฟนนะพี่นาวาเขาชื่อพี่นาวา
พี่นาวาเหรอ
แม่เขาชื่อป้าเบีย
ป้าเบียร์เหรอ
กาย
อยู่ไหนอ่ะบ้านอยู่ไหนอยู่กันตังนี่เหรออยู่ตังนี่เหรอ
ใช่บ้านเขาอยู่ตังแต่ว่าเขาเคยพาหนูไปโรบินสันด้วยนั่นแหละที่เขาพาหนูไปดู น้องหมา
ไปดูน้องหมาที่ไหนครับที่โรบินสันใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยกวินอย่าใส่เลยนะกวินใส่เลยนี่ใส่เลย เอาไป
ทำอาหารเร็วทำอาหาร
แกะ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  ไม่ใช่
ป๊าป๊าดูแล้ว ป๊าป๊าดูนี่
ดูอะไรอ่ะลูก ไหน ตรงไหน อะไรอ่ะ พี่ฮาเล่ดูดิอะไร
อะไร
กวินอะไร
นี่จะไม่เอา
คืออะไรอ่ะ
เชื้อโรคเชื้อโรค
ไหนอ่ะ
มีเขาบอกตรงไหน
แบคทีเรีย มันเป็นข้ามสิ่งสกปรกกวิน
เออครับเชื้อโรคเฉยๆ
ข้ามเชื้อโรคข้ามเชื้อโรค นี่หนูทำอาหารอยู่
อ้าวเร็วพี่ฮาเล่ทำอาหารกวินเอาฟืนมาส่งยัง
เนี่ย
ส่งอ๋อได้ฟืนแล้ว
เอ้ยกวิ
อะไรอันนั้นน่ะอะไร
น ไม่รู้อะไรใส่เข้าไปฟืนเลย
ใส่ไม่ได้นะกินไม่ได้นะ
จิ้มเลย อันแม่กวินอันนี้เดี๋ยวพี่เอามาทอด
จะไปเลย
เออได้ได้ได้ใส่เข้าไปในนี้เลย ใส่เข้าไปได้เผาเลยโอเคเดี๋ยวพี่ทำอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ต้องทำอันนี้ต่อ
ผัดอะไรวันนี้ผัดอะไร
ไข่เจียวนกกระทากับข้าว
ฮะ
ไข่เจียวนกกระทากับข้าว
ไข่เจียวนกกระทา ไปดูไข่เจียวนกกระทาดิพี่ฮาเล่ชิมกวินชิมดิอร่อยไหม
เดี๋ยวพี่ตักให้เดี๋ยวพี่ไปเอาจานมาให้กวินก่อนนะรอแป๊บนึง
กวินชิม เออ
กินจุปีเยอะ
กวินชิมไข่นกกระทาพี่ฮาเล่นะ
มาเดี๋ยวพี่ตัก เฮ้ยกวินเอาไข่นกกระทาที่ไปไหนเนี่ยหมดเลย เอาไปไหนอ่ะ
บ้านยินมีเก่าเยอะเลย มีไปบ้านไหนยิน
มี
เออมาเดี๋ยวพี่ตัก
ตักอาหารนะตักอาหารกวินกินอาหาร
เดี๋ยวต้องทำใหม่
จับรถจับรถจับรถ จับรถไป
ไม่เป็นไรทำใหม่ก็ได้
พี่ฮาเล่มีน้ำมูกเหมือนพี่กวินแล้วเนี่ย
ไม่ได้ติดจากกวินนะเป็นตั้งแต่ที่บ้านหนู
อะไรนะ
เป็นตั้งแต่ที่บ้านเลยค่ะนะก่อน
มีน้ำมูกตั้งแต่ที่บ้านเหรอ
แม่เดี๋ยวตักข้าวให้นะ
กวิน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  นั่นคืออะไรลูก อันนั้นคืออะไร ฮาเล่ได้แล้วเหรอ
ใช่
เสร็จแล้วนะฮาเล่ทำกับข้าวนะกะเพราไข่นกกะ
เราขอเอาช้อนแป๊บ ช้อนมันต้องมี จะเอาช้อนตักเพชรให้
มีช้อนกากเพชรด้วย
เอาช้อนตักเพชรก่อน เอาช้อนลายการ์ตูนดีกว่า เอาช้อนลายการ์ตูนคริสต์มาสนะ ของคริสต์มาส
ลายคริสต์มาสเหรอ
มีหลายแบบเลยแหละเอาให้
ฮัลโหลกวินอยู่ไหน
เล่น
มันเป็นอะไร แน่นมากไหม
เอาช้อนเต็มเลย
โน่นพี่ฮาเล่เอาช้อนกากเพชรไปแล้ว
ไหนเนาะนี่ไงช้อน เอาไปสิ นี่ไงช้อนตักเพชร เอาเลย
กวินชิมนี่อร่อยไหม
มีหลายแบบเลยนะ เดี๋ยวพี่แปลมาให้เลือกดีกว่า
เออช้อนกากเพชรมีหลายแบบ
แล้วก็มีแบบสีเหลืองด้วยแต่สีเหลืองจะมีรสชาติแบบอื่น นี่ทุกคนสามารถมาเลือก ได้สีมีหลายแบบเลย สามารถเลือกได้ตามใจชอบ ธีมคริสต์มาสก็มีเยอะด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะลองชิมฝีมือก่อน
ชิมฝีมือก่อนว่าอร่อยไหม
ไม่มีจานเอาเป็นแก้วก่อนดีกว่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจาน จานสองใบแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ฮึบ เดี๋ยวตักก่อนสิ อึ๊บ อันนี้ก็เป็นแก้ว ข้าว เอาสองอันเลยละกันโอเคเรียบร้อยต่อไปก็ต้อง เลือกอันนี้ ลูกตามกันทำอาหารให้นะแป๊บนึง
ได้